ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวคือศาสนา น้ำเงินคือพระราชาเราจึงเรียกว่าธงไตรรงค์
ครับเด็กๆ คุณครูสุพัฒน์มาสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์แทนแทน เพลงเมื่อสักครู่นี้ที่เด็กๆได้ยินนะครับ มันคือเพลงไตรรงค์นะครับ เพลงไตรรงค์ชื่อเขาก็บอกแล้วว่าไตรแปลว่าสาม รงค์แปลว่าสี หรือธงสามสีนั่นเอง ครับ ในหน่วยนี้นะครับ นักเรียนสามารถอธิบายความหมายความสำคัญสัญลักษณ์สำคัญของชาติไทย และปฏิบัติตนได้ถูกต้องนะครับ ผังสาระการเรียนรู้นะครับ สามารถบอกความหมายความสำคัญ สอง นะครับ การแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย สาม เอกลักษณ์อื่นๆที่สำคัญของชาติไทย ซึ่งเราจะเรียนกันเป็นในลำดับต่อไป ครับ ความหมายสำคัญของสัญลักษณ์ของชาติไทยนะครับ สัญลักษณ์หมายถึงสิ่งที่กำหนดขึ้นมาเพื่อใช้แทนความหมายของสิ่งหนึ่งนะครับ สัญลักษณ์ของชาติไทย หมายถึงสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นชาติไทยที่แตกต่างจากชาติอื่น ชาติหมายถึงกลุ่มชนที่เป็นพลเมืองของประเทศที่มีขนบธรรมเนียม ประเพณีและวัฒนธรรมอย่างเดียวกัน หรืออยู่ในเขตปกครองของรัฐบาลเดียวกันนั่นเอง ต่อมานะครับ ธงชาติไทยจะมีทั้งหมดสามสีประกอบด้วยสีแดง สีขาว สีน้ำเงินครับ สีแดงนะครับหมายถึงชาติ หมายถึงประชาชนหรือว่าคนไทยในชาติทั้งหมดนั่นเอง สีขาวหมายถึงศาสนาหรือความสะอาดความบริสุทธิ์ของแต่ละศาสนาที่มีในไทย สาม สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ของไทยนั่นเองนะครับ แล้วเด็กๆรู้หรือไม่ว่าเราควรทำความเคารพธงชาติของเราเนี่ย เวลาใดบ้าง เพลงชาติไทยเป็นเพลงประจำชาติ แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของคนในชาติและบรรพบุรุษของไทย ที่ยอมเสียสละเอาเลือด เอาเนื้อและชีวิตเพื่อรักษาผืนแผ่นดินไทยให้คงอยู่จนถึงปัจจุบัน นักเรียนควรจะยืนตรงเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติตอนเวลาเช้า แปดนาฬิกา ตรงนี้คุณครูขอเสริมอีกนิดนึงคือเวลา สิบแปดนาฬิกาด้วยนะครับ เพลงชาติไทยนะครับ เนื้อร้องประพันธ์โดยพันเอกหลวงสารานุประพันธ์ ทำนองพระเจนดุริยางค์ ครับ เนื้อร้องเพลงชาติไทย ครูเข้าใจว่าเด็กๆอ่ะหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยนะครับ แต่อย่าลืมการออกเสียงบางครั้งเราอาจจะยังไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะมีคลิปเพลงชาติไทยนะครับ ให้เด็กๆเนี่ยได้ฝึกร้องเพลงเพื่อแสดงถึงการเป็นคนไทยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ นะครับ คุณครูก็อยากจะฝากการบ้านให้เด็กๆเนี่ยได้ทำ ในระหว่างที่หยุด นะครับ work from home ฝากเรื่องสุขภาพไว้ด้วยนะครับ อากาศช่วงนี้ก็จะเย็นๆนะครับ แล้วก็ดูแล ตนเองให้ห่างไกลจากโรคโควิดด้วยนะ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้า
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคงที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศไทยทวีพิชัยชโย